ครับสวัสดีครับผมเบนซ์ชัยเวสสาขาจังหวัดพังงาน,นะครับอ่าวันนี้ก็มาส่วนที่ที่ชื่ออะไรนะดีถวยดีถวยเนาะอ่าอยากทราบพอดีว่าปุ๋ยที่ว่าใช้ไปเนี่ยรอบที่แล้วกับรอบเนี้ยมันมีความแตกต่างยังไงมั้งครับกับก่อนใช้กับหลังใช้ก็รู้สึกว่ามันจะได้มันจะออกเยอะกว่านะทรายนี้มันจะออกเยอะกว่าเก่าใช่ไหมครับจะเยอะกว่าเก่าจากที่เรา ก็มีบ้างแต่ว่ามันขาดตอเยอะอ๋อแสดงว่าช่วงที่ว่ายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเรานี่มันขาดตอเยอะใช่ไหมครับหลังจากที่ใส่ปุ๋ยโอทูไปแล้วเป็นมันมันมีความเปลี่ยนแปลงยังไงบั่งครับเราเราสังเกตว่ามันจะมีดอกเบียมเยอะอ๋อจากคือแต่ก่อนพูดจะเยอะพอตอนนี้ก็พอตั้งแต่ใส่ปุ๋ยเม็ดโอทูไปเนี่ยจะเยอะอ๋อโอเคเลยครับ เดี๋ยวดูเจ้าต้นส่วนหน่อยนะครับนี่ต้นนี้ยังออกลูกเลยต้นไหนครับนี่ต้งควายนี่ออกอ๋อเอาแสดงว่าแต่ก่อนไม่เคยออกลูกเลยเหรออออ๋ันนี้เอาปุ๋ยน้ำมาฉีดด้ไหมครับอนีเาปุ๋ยปุ๋ยเม็ดปุ๋ยเม็ดใส่เลยใช่ไหมโอ้โอ้ออกลูกแล้วนี่ออกดอกเพียบเลยนะอ๋อนู่นดูไง แสดงว่าไม่ใช่เฉพาะปามกับยางใช่ไหมที่ได้ผลเนาะที่อยู่ใกล้ๆนี้ก็คือได้ผลได้กินไปด้วยเลยได้กินไปด้วยเลยโอ้แต่ทะลายใหญ่มากเลยนะครับปีใหญ่่มากเลยอ่ะอืมนี่มาดูตรงนี้นะโอ้ได้เลยเลได้เลยนะปีปีที่แล้วได้กี่ตันนะปีนี้ได้แทงแล้วใช่ไหมครับไอที่ว่าหลังจากใส่ปุ๋ยไปแล้วหลังจากใส่ปุ๋ย มันมีความเปลี่ยนแปลงไหมมันเพิ่มไหมเพราะว่าเพราะว่าตอนนี้เราให้เขาอยู่อ๋อโอเคเราก็ไม่เอาเองครับครับอืมก็ไหลย่อยมาเว้ยเนาครับผมของเราเราก็ต้องบำรุงมันอยู่ด้วยเยอ่าใช่ฮะ กลับมันก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับครับ